วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาจักร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรงพลัง และส่งผลบวกแรงที่สุดตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยเฉพาะชาวลัคนาเมษ ฟังให้ดีครับ เพราะนี่คือจังหวะสำคัญที่ชีวิตคุณจะยกเครื่องใหม่ทั้งระบบ มหาจักรเป็นตำแหน่งแห่งเกียรติยศ อำนาจ และบารมี คนที่ได้ดาวในตำแหน่งนี้หนุนดวง จะมีโอกาสได้ยิ่งใหญ่ แบบไม่ต้องขอใคร คุณจะเริ่มรู้สึกได้เลยว่า ฉันมีพลังมากขึ้น พูดอะไรก็มีคนเชื่อ มีคนฟัง เดินเข้าไปในที่ประชุม มีแต่คนอยากฟังความเห็นคุณ ขยับตัวทำอะไรก็เกิดผลงานใหญ่ ๆ ตามมา ดาวอาทิตย์ ราชาแห่งโชคชะตา เมื่อได้ตำแหน่งมหาจักร แปลว่า โชคชะตาจะให้คุณแบบพิเศษ มีโอกาสได้ของใหญ่ ของใหม่ ได้ทรัพย์สินมีค่า มีคนยื่นโอกาสงานใหญ่เข้ามาให้ หรือได้ย้ายไปอยู่ในที่ใหญ่กว่า เด่นกว่า ด้านการเงิน ดาวศุกร์ก็เสริมแรงอีกชั้น เข้าสู่ตำแหน่งเกษตร โชคลาภก็มา ความรักก็ดี ใครอยากได้ทั้งเงินทั้งรัก บอกเลย ดวงคุณมาแล้ว แต่มีข้อเตือนนิดหนึ่งครับ ดาวพุธยังถอยหลังในช่วงกลางเดือน ระวังเรื่องคำพูด คำสื่อสาร และปัญหากับคนในบ้าน แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แค่ต้องระวังอารมณ์ครับ ชาวเมษ ผ่าน 17 กรกฎาคมนี้คือจังหวะทอง อย่ารอ อย่ากลัว อย่าช้า เพราะดาวอาทิตย์มหาจักรจะพาคุณขึ้นสู่เวทีใหญ่ในชีวิต ทำให้เล็กกลายเป็นใหญ่ เปลี่ยนธรรมดาให้กลายเป็นตัวจริง ใช้พลังนี้ทำสิ่งดีๆ สร้างชื่อเสียง ทำธุรกิจ หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะดวงคุณกำลังพุ่งขึ้นฟ้าแล้วตอนนี้